วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปชิมไส้แดงยำ ข้าวย่างและไส้อั่ว เจ้านี้เป็นตำนานไส้แดงยำมากกว่า 40 ปีแล้ว การันตีด้วยคุณภาพและสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครค่ะ ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนนั้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
หากใครที่ขับรถผ่านมายังฝั่งท่าฉลอม แน่นอนสองฝั่งถนนก็จะมีร้านขายอาหารทั้งคาวและหวานอยู่มากมาย แต่วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเรา จะพาคุณผู้ชมไปบุกร้านของกินเล็กๆริมถนน กับร้านไส้แดงยำ ข้าวย่างไส้อั่ว ของเจ๊ใหม่เจ้าเก่าท่าฉลอม ยังไม่ถึงร้านค่ะ ก็จะเห็นควันจากเตาย่างลอยขโมงทำให้รู้เลยว่าถึงร้านเจ๊ใหม่แล้วแน่ๆ ร้านจะอยู่ฝั่งท่าฉลอม ตั้งอยู่ริมถนนสุทธิวาฒวิถี ตรงข้ามกับโรงพยาบาลท่าฉลอม เปิดวันจันทร์อังคารพฤหัสและวันศุกร์ เวลา 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม จะหยุดทุกวันพุธและวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เจ๊ไหมสมหมายบุตรธรรมวัย 61 ปี เดิมเป็นคนชอบทานไส้แดงย่าง แต่ไปทานที่ไหนก็ไม่อร่อยถูกปาก เลยจัดการคิดค้นสูตรของตัวเอง โดยใช้เนื้อหมูอย่างดีล้วนๆ และเครื่องเทศแบบจัดเต็ม เมื่อทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกได้ถึงความแน่นของเนื้อหมู และหอมพริกไทย ยำใส่พริกขี้หนูซอย เหยาะด้วยน้ำมะนาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทานคู่กับผักกะหล่ำปีสดแช่น้ำแข็งเย็นๆกรอบๆ และขิงดอง พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่า ฟินมากๆเลยค่ะ
ขายมานี่ก็ ร่วม40 ปีนะตั้งแต่ลูกเนี่ยคนโตนี่เล็กๆอ่ะ อืม ของป้าต้องซื้อไส้สดมาทำเองเออไส้สดทำเองหมูก็ซื้อหมูเขียงใหญ่ไม่ได้ซื้อหมูไอ้ที่เขาเขียงเล็กๆอะไรหมูถูกๆป้าไม่มาทำ ทำหมูเอาหมูเขียงใหญ่หมูอย่างดีเลยกินของป้าเนี่ยมีเนื้อแดงเยอะเขาบอกว่ามันอร่อยดีเขาว่าอย่างเงี้ยอ่า
ไส้แดงย่างเจ๊ใหม่บอกว่าขั้นตอนกระบวนการทำนั้นยากมาก เพราะจะต้องนำไส้สดมาล้างให้สะอาด เรียกได้ว่าใส่ใจทำทุกขั้นตอน ไส้แดงจะต้องถึงลูกค้าอย่างมีคุณภาพทุกคำ ทุกวันนี้มีลูกค้าติดอกติดใจเป็นลูกค้าประจำ บางคนทานมาตั้งแต่เด็กจนโตแบบไม่มีเบื่อ
กินทุกวันที่ขาย อร่อยมาก ไส้แดง ไม่รู้ว่ากินเจ้าอื่นหลายเจ้าแล้วมันก็ไม่อร่อยสู้เจ้านี้ไม่ได้อะ <laughs> เราก็ขายมานานแล้วด้วย แล้วท่าหลอมมีอยู่เจ้าเดียว เจ้าอื่นส่วนมากจะมาขายก็ไม่ใช่ที่นี่ทำไงที่อื่นแล้วมาเข็นรถขายไม่อร่อย สู้เจ้านี้ไม่ได้
อ๋อกินตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่ก่อนสมัยก่อนก็ขายแล้วก็ ตอนหลังก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วกลับมาขายใหม่ ก็ยังตามกินต่อเรื่อย อร่อยครับรสชาติดี อร่อย อร่อยกว่าเจ้าอื่นๆที่มาขาย ครับ
ที่นี่จะป้าจะขายวันจันทร์อังคารแล้วก็พุธหยุดขายพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด ขายที่เนี่ยตรงข้ามโรงพยาบาลท่าหลอมก็ได้ ตรงข้ามโรงพยาบาล 4 โมงเย็นน่ะก็จนถึง3 ทุ่ม
หากคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบรับประทานไส้แดงย่าง ข้าวย่าง และไส้อั่ว ลองมาชิมร้านเจ๊ใหม่กันได้กับตำนานไส้แดงฝั่งท่าฉลอมที่ขายมานานกว่า 40 ปี รับรองอร่อยคุ้มค่าอย่างแน่นอน วุฒิพักษ์ ลี้ทรัพย์ธนโรจน์ถ่ายภาพ กัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน